ตอนนี้ที่ร้านผมมาแล้วนะครับ เป็นพรม 5D แบบตรงรุ่นไม่ผิดเพี้ยน ตัวนี้มีความทนทานไม่เปียกน้ำง่าย บางคนบอกเหมือนกัน แต่เนี้ยจับได้เลยครับ มันหนามาก เพราะว่าเป็น XPE 2 ชั้นนะครับ และน่าสัมผัสนิ่ม เป็น PU แท้ 100% เป็นบางคนชอบสไตล์นิ่มเท้า ตัวนี้ตอบโจทย์ สวัสดีครับ ผมเบนซ์นะครับ 33 Clean Garage นะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆชาว BYD ทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้ารถ BYD SEAL ซึ่งน้องอุ๋งอุ๋งนะครับที่ตอนนี้กำลังนิยมมากๆนะครับ แล้วก็เป็นกระแสร้อนแรงที่สุด แต่ต้องบอกว่าน้องอุ๋งอุ๋งของเราเนี่ยเมื่อออกรถมาแล้วเนี่ยเขาไม่ได้แถมพรมมาให้ มีแต่พรมผ้าธรรมดา ผมต้องบอกว่าผมออกรถมาตั้งแต่ประมาณวันที่ 5 ก็เละเทะหมดเลยครับ เพราะว่าไม่มีพรม แต่ตอนนี้ผมเห็นมีขายอยู่ในตาม Shopee อะไรต่างๆนะครับ จะเป็นพรม 3D ที่เป็นสีดำๆ อันนี้ไว้มาเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมผมช่วยแนะนำให้ ตอนนี้ที่ร้านผมมาแล้วนะครับเป็นพรม 5D แบบตรงรุ่นไม่ผิดเพี้ยนตรงใส่ได้เป๊ะ เดี๋ยวนี้พามาแนะนำพรม 5D ของเรานะครับต้องบอกว่าเป็นวัสดุพิเศษ ซึ่งมีทั้งหมดประมาณ5 layer layer บนสุดเนี่ยเป็นในส่วนของหนัง PU ตัวนี้มีความทนทานนะครับไม่ลอกไม่เปียกน้ำง่าย ไม่เป็นคลื่นง่าย และก็ในส่วนของตัวชั้นที่2นะครับจะเป็นในส่วนของ non-woven fabric นะครับตัวนี้จะเป็นตัวรองสำหรับตัวหนัง PU ไม่ให้มันขยับเขยื้อนตัวกันลื่นชั้นที่ 1สำหรับหนังกับตัวชั้นด้านใน ส่วนชั้นที่3เนี่ยจะเป็นตัว XPE ตัว XPE เนี่ยเป็นวัสดุพิเศษ ซึ่งไม่ใช่ฟองน้ำไม่ใช่โฟม ไม่อมน้ำไม่เปียกน้ำและมีความทนทานสูง แต่ของเรามาพร้อม XPE 2 ชั้นเลย หนามากนะครับ 2 ชั้นไม่ใช่ชั้นเดียวแล้วใส่ฟองน้ำไว้ด้านล่างนะครับ XPE 2 layer เลย ทนทานตัวนี้คือพิเศษมาก ๆ ส่วนชั้นที่ 3 นะครับ จะเป็นตัว Anti Sliding Layer Anti Sliding Layer ก็คือตัวกันลื่นด้านล่าง มาแบบครบครัน วัสดุพรีเมียมที่สุดในรุ่นอย่างแน่นอน และสีนะครับ มีให้คุณเลือกหลากหลายนะครับ มีสีดำจะเปลี่ยนเป็นได้เอาได้ดำ clean clean ได้น้ำเงินได้แดงได้ขาวตามเบาะก็ได้ แต่รถคันตัวอย่างของผมนี้นะครับเป็นด้ายสีน้ำเงิน เพราะผมเห็นมันมีลายสีน้ำเงินนิดนึง แล้วไฟ ambient light ไฟด้านข้าง LED ของผมเนี่ยผมปรับเป็นสีน้ำเงินด้วย ก็จะดูเข้ากันนะครับแล้วไม่ดูดำจนเกินไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย 5D ของเราเห็นไหมครับโหมันสวยจริงนะ นี่ผมลองให้นิดนึง ตรงนี้ กันลื่นเพิ่มอีกหนึ่งชั้น ไม่ใช่แผ่นอลูมิเนียมเพราะมันจะไม่เป็นรอยขนแมวนะครับอันนี้ดีดีมากครับนิ่มๆ แล้ววัสดุนะครับเนี่ยหนัง PU แท้นะครับของเราไม่ใช่ PVC นะ PU นะครับมันจะนิ่มหน้าสัมผัสเนี่ยนุ่มมากไม่ต้องใส่กันฝุ่น มันจะนุ่ม เป็นบางคนชอบสไตล์นิ่มเท้าตัวนี้ตอบโจทย์ และที่สำคัญด้านข้างนะครับของเราขึ้นมาสูงกว่าพลาสติก เพราะจริงๆตัวพรมอ่ะมันแค่นิดเดียวนะครับเวลาถ้าเราใส่รองเท้าอ่ะมันมีโอกาสเลอะได้ เราทำเผื่อไปเลย แล้วมันนิ่มเท้าด้วยเนี่ยพอเวลาเราพลาดอย่างเงี้ยดีมากแล้วตรงรุ่นเก็บเข้าขอบหมดครับนะครับ สวยมากๆนะครับลาย diamond cut เหมือนกันเลย เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมนิดนึงนะครับในส่วนด้านหลังโหคุณดูด้านหลังสิ ตรงเป๊ะสวยมากๆครับ ดูดีมีสไตล์นะครับ ตรงรุ่นใครที่ว่าไม่ตรงที่เราตรงแน่นอน ด้านหลังก็ครบครันนะครับ มีครบหมด ด้านใต้ที่พับเบาะมีหมดทุกจุด และที่สำคัญครับ เปิดตรงมาตรงนี้เราก็มีอีกชิ้นหนึ่งนะครับนี่เรามีติดให้ด้วยนะครับ ชิ้นนี้ ครบแบบฟูๆเลยและเป็นวัสดุเดียวกันทั้งหมดนะครับและที่ขาดไม่ได้อีกหนึ่งจุดนะครับเป็นส่วนของด้านหน้า ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เป็นช่องเก็บของนะครับเป็นช่องลับเป็นช่องลับด้วยกัน แต่จริงๆอ่ะเอาไว้เก็บของสำหรับคนที่ซื้อของสดมา แล้วมีกลิ่นผมลองแล้วนะ ถ้าเก็บของด้านท้ายมีกลิ่นเข้ารถแต่ถ้าเก็บด้านหน้าไม่มีนะครับแต่ของเดิมมันจะเป็นใยผ้านิดนึงนะครับเรามีมาให้นะครับตัวนี้แปะทับกับใยผ้าเดิม นะครับนี่สวยงามลายเดียวกันเลย และในส่วนของสีสันของตัวพรมนะครับก็เหมือนที่ผมพูดไปในช่วงแรกก็คือนี่ครับดำล้วนได้ดำดู clean clean อันนี้เหมือนของผมครับด้ายน้ำเงิน ถ้าจะเอาสีด้ายตามเบาะก็ได้เป็นด้ายขาวๆครีมครีมด้ายแดง หรือจะเอาเฉดสีอื่น มีครบวัสดุดี บางคนบอกเหมือนกัน แต่เนี้ยจับได้เลยครับมันหนามาก เพราะว่าเป็น XPE 2 ชั้นนะครับและหน้าสัมผัสนิ่มเป็น PU แท้ 100% ถ้าเพื่อนๆนะครับที่ใช้ BYD SEAL อยู่อยากได้พรมตรงรุ่นสวยๆแบบนี้ วัสดุเยี่ยม ติดต่อเราได้ครับ 33 Clean Garage ช่วงนี้เรามีโปรสำหรับ BYD SEAL ติดแบบ full วัสดุพรีเมียมที่สุด XPE 2 เท่า ราคาเพียง 4,500 บาทย้ำนะครับ 4,500 บาท ผมพิเศษให้ BYD SEAL รีบๆนะครับ สวยดีต้องที่เราครับ สวัสดีครับ